สบายดีพ่อพี่น้องยินดีตอนทำข้อสู้ซ่องน้องซุกซาเลาวไตเนาะหลังจากที่เ้างบริลล์คิปไปหลายมือพ่อพี่น้องคลิปละสู้เดิไปสงสงผาถ้ำพี่น้องพ่อพี่น้องมือนีิซาซุกเลยสิมาสู้ขีมือเสียมาบุกบน้องใหม่พี่น้องนี่มือนี่นี่พี่น้องตมเดือบหาาลอดน้องมีปุ่มตบมมาเดือบหลอดอย่าก็มีเขาเบื่อน้องแท้งใส่เลยกันตายานาพี่น้องนี่ยานาปลาทุกชุดจากคุ๊กพี่น้องเก็บมาน้องดำไปซื้อเนาะมือไหนใครน้องดำเป็นมือกาะเนาะพี่น้อง มื่อนี้นะพ่อยันลานออกป่าพี่น้องยไปหาหน่อไม้นาะจะกระตุกเพราะเรไหน่อไมมาบกที่ได้มันเนาะพอตกยูดุนเนาะทุกคนย้อนชิบิไายเบืเนาะแต่ว่าตอนนี้าสิมามุกหน่อไมสิมาตำยานาเนาะค่ะตอนตอนเร่ลตำยานาพน้องเมือนพ่อยนลานออกป่าเองซาซูบชิไทยคิปเราอยู่แต่ว่าไปไปเนาะค่ะเพ็เียมือนี้มาตำยานาก่อนเนาะใส่โบราณเนาะถ้าไปบอกใส่เบราณถ้ามา ตามขังเลยไอ้เนีพี่น้องตามแบบเพื่อเอาสีแกงนมายไอ้นี่ต้องพะมาณวะเคยเห็นแต่ไม่ยิงปิงเอาตามเวลาถ่ายคีเพ็ดกินน้ำอย่าเกิดข้อพิพาทตลอดเอากรุงใส่นะใส่ข้เบื่อน่ารบ้ฟนพี่เนาะแกงอยู่บ้านหลังดำน้าสีตั้มแบบเอาสีแกงนมายไอ้นี่ระมาณวะแต่ว่าก็ใส่อันนี้ลายมันมีนียรพี่เนาะเอาวมุกเนาะใบตองนหายไม่ยิงโน้ตทุกคนเก็บมา มาอตาตาหนนี看看네่พี่น้องแซวพิกก่อนนะสิได้ได้มุกเติมยู่เสือคนละกิทีเนียหมดยังตามยานางกหเป็นไปมจะมาไปผ่าตนเปียนเกตาหอยนะว้าโอ้เ ฉันมาสูดถึงมือมเห็ดกินนะผมมีคลิปโลกมีหนอยปตำยานางไปเลยชุ <laughs> มย่มๆตามจุ่มมันหมุนอุ้ยปุ้ยไปเลย มใ <laughs> ส่เวิร์ดอยากให้ใส่เวิร์ดตำจังไั้นตำจนออกจากโคก็ขอพี่ผ่านด้วยหนึ่งอยไม่เป็นไรนะตำโตนะครับเขาผูกว่าเขาใส่ไล่ด้วยหน่อยต่วานอาสิตย์รักๆก,กันจนสิบประมาณเก่งประมาณนี้นะ ข้าเอามึกมุด้เอาล้ะงเลี่ยมือทำปัดเอาหมดทุกคนขอถุษขอแค่ในความสุขาวนอกจากใส่มือเปด้วงเนาะพี่น้องน้ำเหนียวเฮงตอนนี้มียีปุงมากเลยเนาะมีปุงกระเทียมเป็น ไปเดือดอุ้คนขันไปเถอน้องโอ้ใส่เป็นยังไใส่ชุดน้องลกทีนีกับ้งีกันอนีกไนี่พี่น้องขันเอาน้ำหนักกว่านี้นะพาะเราพอเราเอาน้ำอีกไม่เคยขู่พี่น้องเขาก็เอาน้ำใหม่อีกโนใส่ขูดทำไมมีปุุงมากเยเอานเอาผิดพี่น้องเขาหรือ เจน่อยอ้ยสุ้ตงเหมือนตู um ้สน้องมาตอนนี้งามๆเนาะขยเนาะงพอทุกข้อไทีมันเขากระดังมือดิบโอยเรีเหเี็ดแบบบ้นานด้วยเนาะมีปูมากมีปูมากน่ะมันจุกเข้าตาเขา แกวกระตารความพี่น้องก็สิริกิมุกหน่อไใหม่ไม่ได้เหมือนกันะมีญ่านกอสตาออกป่าหาหนอไม้หลาแต่หนอนอะมันมาพี่น้องตุ่มโดนๆมันหวานๆานเลยหน่อไม้นะหวานนี้กินน้ำข้าวหน่อยหนึ่งเนาะอยากอยากกินตุ่มหน่อนใหม่เพราะเมญ่านไปหาเอากระคำต้นป้ะป๊าตาวผิดใส่หน่อเสพดุดังพวกตุลีเซ็ตเสพนิ่ง เก็บผ่ไปจากนเด็กด้น้องันเรเดีอุ้ยยุ่งเ็ดหอกฟนำมวกะ้ำมันน้อยกนี่พี่นะว้าวน้หมัอีกตุ่มเดี๋ยวเดือบเลมันมียุ่งตุมเพชนเาสั่งักไหอ๋อคุณยุงลายเถอนบั หลังมือสาทากับังซีเดอราทว่าเพินไหมทุ่งยางมาซนบอสะดวกนาพี่เน้องใส่ตรบวงขาวทากยังนังที่นอาตามพี่เนูอยู่ในบวงนี่ไงขอาลงไปเลยจะไปมบิงือกรวตาลอยว้ายพี่เ้องไอ้ขาวยังหนึ่อยู่นี่เนาะมีพุงดีเบิง่ดังดขาวว้พี่เ้าง บรรยากาศยาม่เลงๆมาพี่ห้อเเห็นเขาเหนีกินกินเล้พี่นคนมันแปรนะนะพี่น้องเสีามาลหนอนใส่ลายน้อยใส่น้อย,อนนอยเียดายท่าแล้แต่ความสะดวกของฐานเลยนะใส่แปลกปรลายกใส่ายาพี่น้อไม่คิด<ว> เขาสีหูจะนอนเข็มอาจารย์โอ้โหนก็ไหลด้วยดิตั้มเหรอเนี่ย แงแรกข้าเคยเคยมุมาใหม่รั้งเลกพี่นะมามองหลจากตายนาขงเล็กแดฮก็มาผสมกันนะพี่นนองใส่เครื่องปรุงมะนงกองแกลียงแต่ว่าตามีกคือกันพี่เนาะตามก็มาซึ่งมาตามให้แมเดียจากคนตามไ้เข้ากันนะตามตามตามมารูกนนซุกเพรเ ที่หกมือหกเส้าดำหลงดำเส้าดำคือมือะน้อยมือแล้ว่ทยละน้อยนั่งเอร์ควันกันเท็บอมมือไวะเสวยน้องด้วันนเน้องตีตะลุกด้วยยังมุกยังขนุมกคนดีอน้องมองตาก็รู้ใจนะ พี่กัลตุเห็นโคกันเาคิดว่ามันน่าจะไม่พอประเดยนะตูาไปเรือ่ยยอยๆเนาะใบโตเขาได้สัมผัสดิใบตอกมาทีงซีมึงเองนะคะเซกับพศรไม่ไ่ไปกินแคลกันนี่ี่กุ๊กแซ อันนีああ้นี่ก็ใส่ยต้องน้ากันเลยวะนี่แม่มันมุกบอกเออมันมุกก็จังสีเอาไปห่อซะกระจาบไม่เยอน้อยจะใส่เกงเราใหม่มาหายพี่น้องเลยเออใส่พี่น้องนี่หยิบรอยเนาะสมีประมาณนี้ตกตังเรื่หนึ่งกล่องนะเดี๋ยวเขาจะไปมุกพี่น้องป้ายแบบนี้ เอาไปหมุกเส่ใบตองกันเลยนั่นแล้วเอามาใบตองมีนตัดมาใส่กระเอาหก่อนดกกระเบือฮาว่าะไ้ชุสากระเบือบบบเป็นโคงเนสาก่กัดำวอ้ยสาวุเ่นเนาะมเล็นสากล้บ่ พี่นองม่จะหัวใจอะไรแบบนี้นะสีแบบสียะไรเอะใส่ไปตรงนี้นะใี่ปงหัวเคนเดียโอเคใส่ชีไดรย์ไหนึ่งใส่พบกนเข้าไปกนใ่บอสองสหัวเมใีอนนอุ้ยสูบอุ้ยมึงกันละ เจ้ากระเดสที่เรือมาก็น่าจะห่อประมาณนี้นะฮะห่อได้บวตัวเฮดเป็นไม ออเลนงเราตรี้อมขวกเอาไปปากปาออกชอน้หอุ้ยพี่น้องเขาเห็ดเป็นเชยโอเคนี่พี่น้องเขามาใส่ไมอก่อนเนาะบอมันสีเอดบ่เาใช่จังเลยไป็สเกียว อกองงเกีบใด้วยฟานังกับเปียนลพี่น้องเหม เทนเทนเทนทนหอมุกจะถ่ายบนซิซุกนพี่น้องใหญ่อ,อ,อพี่น้องามันหนานบางสิไจักมุกนะเาห่อเดือบลอยแล้วพี่น้องมีตว่าถาเอาลงกหัวเนาะหลสองสกแปอ้าวมนบอกสองสีกเปมุกนะพี่นอ้องนี่เลอ่นอือมันขึ้นหานาขึ้าดีมพี่น้องเขาจะลงในหวัวเนานะไปมุกตัวนี้นั่นันบูพี่น้องอลูก,ก่อน ป้ามีตะมุกตุยๆพี่น้องตุยมืดบ้างหน่อยก่อนนะมันเหล่มข้ามเลยพี่น้องครับใส่เวลาไปรดนเติอโบขึ้นเก่าข้ามต่างบุรีเนี่หน้ามันอาชีสรัดสลัดออกไรน้องพี่น้องสะสะสด็ดเต็มพี่น้องเต็มหัวไปเลยไป Hãy xéo luôn một, <laughs> một. Ừ. Với này là ba tuổi nè. nè. một lần ăn năm mươi rồi một lần ăn phá mỏp ít lên nọ. tuyệt tuyệt. nó! phi nỏ. nó vào vẫn nó. hãy thử coi kinh còn gì ổn đi không. Jim. Jim ăn rồi แอนะเสแสพี oh, im, ่น้องเอาไปไกลๆนองข้าวๆามาดิพี่น้องเสแสรนะหอมมากวุ้นอดงดำกับมือกอนไหอน่หอนอันน้หนึ่งอะเกินเนยอดพไทยอวามไดตุมมุกแก่าเรก็ต้องมาซิมตุ่มได้ทั้งตุ่มเนาะก็จะไปเห็ดคลายกับ น่ะช่งสิพันบอกชูงชิพันชูงหาพันเนาะไเคืต้องรักชิพหาพันเนาะตุ่มใส่เวลานมปินดุนเนาะขั้นตุ่มข้าวเดียวเนาะมันสิบดจืดเดี๋วก็ต้องคุ้มไผ่มันดุกลอดกระดูกหัวถ้าไผ่รับเออถ้าไผ่ถ้าไผ่ัหมดแบบมันกวนานะมันก็สิบดจืดเนาะมันมีสี่ไผ่เนาะแต่ว่าตุ่มมันอไง่คุ้มไผ่ได้เนาะมันก็แสียกินกับก้อยกินกับยังก็เสีย มันซึ่งหวาจริงๆเอาอยู่บ้างหน่อยโอ้ยมือกองขนาดกับตีง่าแค่มิตรยากอืมนเนอกเสพพูดกันพีแต่ว่าบุตนบ้านบ้านน้ำจก็ตกยักบรรยากาศยงเล็งรือยกินได้ ออยนูไมีบ้านกินกบปลนปลาเสะปลนปลาดุกปลนปลายังกระลวเตนแต่ว่ามันเสกินกปนปลาอุ้ยมาเดียวมาไก่ผัวไปจากยะอืมพอดีเด้อ ยอดเยี่ยมไปเลยทผกคนใครเคยกินกัะสิมูดีนาะว่ามันเสีสยเส้นหน่อไม้นะตุ่มจืดๆในแห่ <c ười> งแส <c ười> <c ười> บกินอาะเก็บซีพอพีน้องสำหรับกินนี้ก็ซีบร์เทียนจำนีน้นะวันนี้เข้ามาโซ่ขีมือมุกนหน่อไม้ กินแรงพี่น้องเต็มปากเซาซุก,กับสิของตุลาไปก่อนพี่น้องของตุลาไปก่อนไปขอก,กันใหม่คลิปน้าแล้วพี่น้องแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแ like, ชร์น้อแหล่ะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เซ้าซุกเนาะสำหรับคลิป,ปนีนนะน้ขอตุลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย